สำนัก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานโครงการพระราชดำริร้อยแล้วก็ภาพที่เคลื่อนไหวจากท่านนะครับ ไม่เปล่งเสียงแต่ขอพี่น้องประชาชน ดำเนินการตามศาสตร์พระราชาที่ว่าเข้า ช่างภาพนะครับ รบ ตรงหน้า ไป จากนั้นท่านจะ นำโคมเทียนนะครับต่อจากเทียนชัย
8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ทรงขจัดปัดเป่าความทุกข์ให้น้อยลง
ทหารตำรวจนะครับ ตามลำดับ พอเทียนส่องสว่างแล้วผมจะบอกว่าถือในระดับไหนนะครับ
เข้าไปข้างในป่ะ ที่ไหนคะ ตรงนี้
ถวายบังคมจอมรา
เคียงขัตติยไทย เทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ
ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระเจริญ ครับท่านชูไว้ก่อนครับเจ้าที่เก็บไมค์ก่อนครับเก็บไมค์เอาก่อนครับ เอามาเสมอหน้าอกครับเสมอหน้าอก ครับ กับพวกเรานะครับในการรับราชการเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราได้สวมเครื่องแบบเต็มยศ